สวัสดีค่ะทุกคนสามีเจ๊หมูนางโชว์ฝีมืออวดคนที่บ้านอีกแล้ว กับเมนูยำวุ้นเส้นโบราณ แต่วิธีทำง่ายมากนะ ไม่ยุ่งยากหรอกจริงๆ ใครก็ทำตามได้ที่บ้านแบบง่ายๆเลยค่ะ รสชาติเปรี้ยวเค็ม เผ็ดแซ่บกำลังดี เผ็ดเปรี้ยวยังไงเลือกปรุงตามใจชอบได้เลยค่ะ เมนูนี้บอกเลยค่ะว่าทำง่าย ไปค่ะ เราไปดูนางทำที่ครัวกันเลย เริ่มจากนำมะเขือเทศที่ตัดขั้วแล้วก็ล้างน้ำดีแล้วมาหั่นแบ่งครึ่งก่อนนะ และค่อยๆหั่นแบ่งให้เป็นซีกๆได้เลยกะขนาดให้พอดีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมานำต้นหอมมาหั่นแบ่งให้เป็นท่อนๆ ขนาดพอดีพอดีกันเลยค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ จากนั้นนำขึ้นช่ายมาหั่นให้เป็นท่อนๆ หั่นไปได้เลยจ้ะ เรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อมาเราจะนำพริกแดงมาซอย ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเลือกปริมาณได้ตามใจชอบของเราเลยค่ะ ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปเราไปต้มวุ้นเส้นกันค่ะ เทน้ำเปล่าลงไปในกระทะ ใส่วุ้นเส้นลงไปต้มจนสุกได้ที่เลย แล้วก็ยกขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำไว้ค่ะ แล้วก็นำหมูสับลงไปต้มต่อได้เลย กระจายให้หมูแยกตัวออกจากกัน ต้มไปเรื่อยๆจนหมูของเราเริ่มสุก แล้วก็นำขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มทำยำของเรากันเลย ใส่หมูสับลงไปในชาม ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย ผงนัว น้ำกระเทียมดอง บีบมะนาวเพิ่มความนัวความเปรี้ยว คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เครื่องปรุงละลายเล็กน้อยค่ะ จากนั้นใส่วุ้นเส้นลงไป ตามด้วยพริกแดง กุ้งแห้ง ถั่วลิสง มะเขือเทศ หัวหอมที่เราหั่นเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ค่ะใส่ลงไปได้เลย จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยขึ้นช่ายต้นหอมค่ะ คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันอีกรอบ เป็นรอบสุดท้ายนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ไปจัดเสิร์ฟใส่จานของเราได้เลย ใส่ลงไปแบบเต็มๆล้นๆจานเลยนะน่าทานมากกลิ่นเปรี้ยวหอมนิดๆนะคะทุกคน เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูยำวุ้นเส้นโบราณ วุ้นเส้นนุ่มๆหอมเครื่องปรุงทั้งมะนาว น้ำปลารสชาติกลมกล่อมอร่อยลงตัว สีสันก็น่าทานมาก ลองเอาสูตรเจ๊หมูไปทำตามกันดูนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทาง inbox เพจหรือ LINE ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ